สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง MeeSUWAT นะวันนี้จะมาบอกว่าอาจจะหายไปนานหน่อยนะทุกคนพอดีว่าป่วยเดือนที่แล้วแหละเดือนที่แล้วช่วงท้ายๆเดือนใช่ไหมเดือนนี้มันเข้าเดือนใหม่เป็น พฤศอะไรเนี่ยพฤศ November ประมาณนะทุกคนคือต้นเดือนมาก็ป่วยอีกแล้วอ่ะโอ้โหคือไม่ได้อยากป่วยนะอยากมานั่งทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยแหละคือเดือนที่แล้วเนี่ยป่วยเพราะว่าติดกันเองในบ้านนะผมก็อยู่กับพ่อแม่ใช่ป่ะก็คือก็ติดพ่อมาส่วนเดือนนี้ผมก็ติดพี่มาประมาณนั้นติดพี่ติดแฟนมาต่อโอ้โหคือ ทรมานมากทุกคนพอหายรอบแรกปุ๊บทำได้3คลิปใช่ไหมทุกคนรอบ2มานี่คือ ยังจะป่วยอีกอะแล้วแบบรู้สึกว่ารอบ2เป็นหนักกว่าอีกรอบแรกนี่นอน2วันก็หายใช่ไหมรอบ2เนี่ยป่วยเนี่ยผมจะมาบอกว่าสั่งน้ำมูกนี่แบบ เป็นเลือดอะทุกคนเป็นเลือดแบบเป็นเลือดปนๆมากับน้ำมูกอันนี้ขอโทษด้วยนะใครกินข้าวแต่ก็มาบอกให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะช่วงนี้อยากให้แบบนอนหายไปเลยประมาณนั้นแบบไม่ใช่หายตัวนะ <laughs> หมายถึงแบบนอนให้อาการมันหายไปเลยนี่ขนาดกินยาเยอะมากกินถูกอาการเนี่ยนะก็เริ่มเบาแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังเสียงไม่ค่อยดีอย่างเมื่อวานเนี่ยจะบอกว่าเมื่อวานผมมานั่งอัดคลิปใช่ไหมตอนดึกๆคือก็คิดว่าจะหายแหละพอนั่งทำคลิปไปประมาณสัก 10 ถึง 20 นาทีอะนั่งพูดในคลิปนิดๆหน่อยๆนั่งนิ่งๆไงทุกคนแค่พูดเนี่ยแหละกลายเป็นว่าตัวเองโอ้โหน้ำมูกไหลแบบเช็ดไป 3-4 รอบอะทุกคนหันไปไอแบบ <coughs> แบบเนี้ยแบบแรงๆเลยอ่ะอันนี้ตะกี้ตัวอย่างนะคือมันคันคอพอพูดเยอะๆหันไปไอ 3-4 รอบอ่ะน้ำมูกก็ไหลตัวก็ร้อนเหงื่อออกไปหมดอ่ะขนาดเปิดแอร์เปิดอะไรนะคือไม่ไหวจริงๆอ่ะยอมรับเลยรู้สึกว่าต้องออกมาพูดสัก 2-3 นาทีเนี่ยจะได้รู้ว่าอาจจะหายไปช่วงนึงนะอยากให้มันหายเลยที่รอบนี้มันเป็นหนักเพราะว่านี่เลยทุกคนพอดีว่าอัดคลิป short ไปแล้วก็ดันตะโกนในคลิปเสียงแตกเลย ก็ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปไหมนะถ้าได้ทำก็อาจจะสภาพไม่ค่อยดีหน่อยนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะทุกคนใครที่ได้ดูคลิปนี้นะส่วนหลังจากนี้ว่าจะตะโกนในคลิปไหมส่วนใหญ่เป็นคนพูดเสียงดังไงอันนี้เนี่ยขนาดมาป่วยๆยังพูดนะก็รู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นคนพูดเสียงดังนะในคลิปชอบพูดแบบให้มันฟังชัดๆไงก็อาจจะตะโกนน้อยลงแล้วกันนะทุกคนส่วนคลิปจะมาวันไหนก็รอติดตามนะถ้าเกิดหายวันไหนขออีกสัก 3-4 2-3 วันแล้วกันนะอาทิตย์นี้ก็ไม่น่าได้ลงเนี่ยเอาเนี่ยเสียงแตกมากเลยเนี่ยมาบอกไว้ก่อนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็รอติดตามน่าจะเป็นอะไร <laughs> เจอกันนะผมบ๊ายบาย